เก็บ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมาขึ้นเรือตรงจุดนี้จ้ะ
我到就到就这个去，他做绝没钱。
บรรยากาศของคนมาเที่ยว น้ำก็ไม่เยอะ
哎，我找美女，Hello，
ฮัลโหล
10元，
10หยวน
啊，10元一个。
10หยวนอีกก็10หยวนคือหนึ่งรูปอะเหรอเฮียเขาบอกรูปหนึ่ง10
是啊，
รูปเดียวเลยเนี่ยนะ10หยวนแต่ก็สวยนะ
อืม
啊，
สวยนะเนี่ยนะเนี่ย
มาถ่ายให้เก่งใช่
哎，特龙啊，
อืม
漂亮
แต่ว่ามันต้องโหลดเข้า
OK，嗯
iPhone
อ่าไอโฟนไม่ยอม
，iPhone iPhone，
เราไม่ได้ใช้ iPhone
哎，你们一伙的呢？一起的有没有？
不知道他们有来啊
不知道。哎，有 iPhone，拷贝 iPhone。
อ๋อ没有没有 iPhone
ไม่มี ไม่ได้ใช้ iPhone ทำไมคนจีนจะต้องแบบว่าให้โหลดเข้า iPhone ไม่เข้าใจ ตอนที่ไปฮาร์บินก็อย่างนี้เหมือนกัน
两个可以吗？
<laughs>
还有一个吧，
ไปเฮียไปเดิน
发给他们嘛。
ไปเดินไปฝั่งนู้นสักรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเดินไปบ้างไปแบบเนี้ย เฮียอย่ามาใกล้มากสิเดินทิ้งช่วงห่างๆ เดินทิ้งช่วงห่างๆไม่ต้องมาใกล้กัน <laughs> กลัวเขาเบียด โอ้ยเลยลืมกล้องนี้เลย อืม เขาก็กลัวเพราะว่า
นั่งลงดีไหม
我紧张死了呀！
โอ้แต่น้ำใสอ่ะ
<laughs> น้ำใสลึกเหมือนกันนะเนี่ย
นะ คราวที่แล้วเรามาน้ำไม่ใสนี่น้ำใส
น้ำมันไม่มีไงน้ำมันไม่เคยมีตอนนั้นมา
อ๋อเขาจะถ่ายรูป
น้ำน้อยมาก เขาจะถ่ายรูปอ่ะ
เราต้องไปทางเนี้ย
ไหนอะก็ถ่ายอยู่ไหนอ่ะ
แล้วเราจะไปยังไงอ่ะ สาวน้อยจะถ่ายรูป
爸爸呢？你别动啊！你别动。
โอ้โห Survivor เหมือนกันนะเนี่ย โอ้
นี่ไงถ่ายไว้
เสียวดิเฮียระวังนะอย่าเผลอล่ะตุ้มเลยนะ เขาก็ถ่ายรูปกันเขาหยุดถ่ายรูปกัน ป้าเดี๋ยวเราเข้าไปก่อน ขาสั่นเหมือนกัน
哎呀，咋办呢？我不敢让我没地方站呐。我坐在这里不动。
ให้ถ่ายรูปให้นำหน่อยเดี๋ยวนำจะแบบว่าไปแบบเนียนไปอยู่ข้างเขาด้วยอ่ะ เฮียเอายัง
你那么想走完了就让你走，阿姐。好，哎呀，走你过来。等下，等下，
<laughs>
บินโดรนไหม บินอย่างนู้นอย่างนู้น
บินเด บินเดบินเด
ฮะ กล้าบอกว่ากู เสียวไส้
บรรยากาศการถ่ายรูป ถ่ายรูปนางแบบ